พอสันตรงนี้ชอบหักแล้ววิธีเขาซ่อมเขาซ่อมไงรู้ป่ะ
ไม่รู้
โอ้ไอตัวเนี้ยโดยปกติทั่วไปรถถังเนี่ยจะรับประกันงานติดตั้งหนึ่งปี และหลังจากหนึ่งปีเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยรั่วแล้วแหละนอกจาก นอกจากมีการขึ้นไปบนหลังคาอีกรอบนึง เช่นช่างนะช่างแอร์เนี่ยชอบขึ้นนะแล้วก็ช่างทำเอ่อทำโซลาร์เซลล์เนี่ยชอบขึ้นชอบขึ้นเนี่ยช่างพวกนี้เขาไม่ได้เรียนวิธีการเหยียบบนหลังคา เขาชอบเหยียบ โดยคนทั่วไปเขาชอบเหยียบแบบนี้ อันนี้คือผิดนะ เหยียบหลังคาแบบนี้คือผิดคนทั่วไปชอบเหยียบแบบนี้เพราะว่ากลัว กลัวหลังคามันทะลุ ทะลุลงไป การเหยียบบนหลังคาจริงๆต้องเหยียบแบบนี้เหยียบบนท้องลอนเลยไม่ต้องกลัวตก เหยียบบนท้องลอนเพราะว่าหลังคาพวกนี้มันแข็งแรงอยู่แล้วมันจะแผ่ แผ่ไปหมดเลยมันจะแผ่ช่วยกันแผ่ ส่วนใหญ่ช่างทั่วทั่วไปชอบเหยียบแบบนี้เพราะเหยียบแบบนี้สันตรงนี้ชอบหัก พอสันตรงนี้ชอบหักแล้ววิธีเขาซ่อมเขาซ่อมไงรู้ป่ะ
ไม่รู้
เขาใช้ซิลิโคนยาเลย พอใช้ซิลิโคนยาไม่ได้เหรอเพราะว่ามันแตกแล้วก็พวกหลังคาพวกนี้ พวกหลังพวกพวกโครงสร้างนะในโลกนี้มันขยับได้อยู่แล้ว แป๊บเดียวมันปีแล้วก็มันแตกแล้วก็น้ำก็ลง พอน้ำลงเสร็จก็ซ่อม ก็เอายางมะตอยมาใส่เอานู่นเอานี่เอา ยูริเทนมาใส่ใส่เสร็จก็รั่วเหมือนเดิม วิธีซ่อมก็คือถ้าจะซ่อมนะต้องเอาลอน ถ้าจะใช้ลอนเดิมนะต้องเอาลอนแบบนี้วางไว้ข้างล่าง เพื่อให้น้ำมันตกน้ำมันลงข้างล่างแล้วไหลออกไปแต่ถ้าดีที่สุดถ้ามันเป็นแบบนี้ สร้างโครงสร้างใหม่ บนนี้เลยสร้างโครงสร้างใหม่บนนี้แล้วก็วางหลังคา